พี่เอากล้วยมาฝาก มันเป็นกล้วยตาก
สวัสดีครับ ผม wai4TH อยู่กับ Earth Hound ในเกม Terraria นะฮะ ในเกม Terraria ใน mod N Terraria กันอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่สองที่เราได้ร่วมเล่นกันหลังจากเริ่มต้นวันหยุดยาว ก็เป็นโอกาสอันดีที่สลามตัวน้อยๆ หมวกสีแดงตัวนี้จะเดินทางไปขุดแร่สีเขียวกัน เราก็ต้องไปหาชุดเต่าครับ สำหรับเอิร์ธนะนะ ชุดเต่าสำหรับเอิร์ธของชุดผมผมจะทำชุดเวทมนต์โอเคครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเริ่มสร้างฟาร์ม ฟาร์มเอ่อไอ้แร่สีเขียวนี่แล้วนะครับ แร่ chrolophy ไอ้ jungle ใน world นี้เรามันเละเทะไปแล้วครับ มันโดน crimson กัดกินจนไม่เหลือเขาดีครับ เราก็เลยต้องมาใช้วิธี ที่ไม่เป็นธรรมชาติตัวผมจะทำ
เออ
อย่างที่ผมคิดอยู่ในหัวฮะ ลองวางไปมั่วๆแล้วกันนะครับ โอ้ยเอิร์ธช่วยดูแลกูหน่อยดิ
ขนมอยู่
ไอ้เพื่อนเร็ว เรียบร้อย ใครที่เป็นเซียน Terraria ดูแล้วปวดหัวก็ขออภัยนะครับ ขออภัยกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยทำมา แต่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  งามแท้แร่ตะลึง แล้วกว่าแร่พวกนี้จะโตก็อีกประมาณ สองพัน ปีได้ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามีความอดทนสูงอยู่แล้วโหมืด มืดทันทีทันใด อังกอร์เหมือนฟ้าวิปริตปิดป่วน ทันใด
แปรปรวน
แปรปรวน มึงดูเหรอ กูเคยแต่เห็นเห็นคนเล่นมุกนี้กูเลยเล่นด้วย เพราะว่ากูเป็นคนทันสมัยและตามโลกอยู่เสมอ ฟึบดูครับคุณผู้ชมผมได้ดาบเลยมา มันชื่อดาบว่า Zweihänder Cover ผมเดาว่าน่าจะเป็นภาษาเยอรมันแน่นอน ไอ้ดาบ Zweihänder Squirk เนี่ย แม่งขายได้ตั้ง สี่สิบ โก คุณพระช่วย
เห็นมีไว้เลย
ผมเพิ่งซื้ออ่าต้นคริสต์มาสมา เว้ย
อุ้ยไวเว้ย
อยู่ดีก็มาโต๊ะกระจายเบิร์ดเรานี่ไม่น่าวุ่นวะเฮ้ยยายเหรอ เย้หนึ่งต้น ตูมอีกต้นหนึ่ง Jingle bell jingle bell jingle bell rock jingle bell fish and bing jingle bell เอิร์ธ โคตรไอ้ ไอเอิร์ธมึงขังกู มา ตูม โอ้โห โคตรเละเลยว่ะ ช่างมัน เดี๋ยวผมจะเอาดาบไปไป enchant นะจ๊ะ ว่าบ้านกูรวย เออาโนวาตาชิวาเอิร์ธฮาวโคยสัตว์เย็ดแม่เราได้เสื้อเต่ามาหนึ่งอัน เราเพิ่งไปดูที่ฟาร์มมาเมื่อกี้ปรากฏว่า อ่า มันไม่โตครับ มันยังไม่โตหรือมันจะไม่โตเลย อันนี้ก็ไม่ทราบได้ครับ